เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการลดพุงถึงเป็นอะไรที่ยากเย็นขนาดนี้ หลายคนนี่พยายามแทบตาย แต่ผลลัพธ์ก็ไม่เป็นอย่างที่คิดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงวิธีการลดไขมันหน้าท้องที่เร็วที่สุด โดยอิงตามหลักวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็จะขอเริ่มต้นด้วยการทลายความเชื่อผิดๆที่หลายคนอาจจะยังทำตามอยู่ด้วยซ้ำ
นี่เลยครับคำแนะนำสุดคลาสสิกที่ได้ยินกันมาตลอดเลยใช่ไหมครับ ความคิดที่ว่าถ้าอยากลดไขมันส่วนไหน ก็ต้องออกกำลังกายส่วนนั้นให้มันหนักๆเข้าไว้ ดูเผินๆมันก็เหมือนจะสมเหตุสมผลดีนะ แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดกันเลยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าการซิตอัพเป็นร้อยๆ ครั้ง มันแทบจะไม่ได้ช่วยให้ไขมันหน้าท้องหายไปเลยเหรอครับ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจร่างกายของเราให้ลึกซึ้งกว่าเดิม เอาละครับ ประเด็นสำคัญข้อแรกเลย ความจริงก็คือร่างกายของเราไม่สามารถเลือกได้ครับ ว่าจะเผาผลาญไขมันจากจุดไหนเป็นพิเศษ เวลาที่ร่างกายต้องการพลังงานเนี่ย มันจะดึงไขมันที่สะสมไว้ออกมาจากทั่วทั้งร่างกายเลย ไม่ใช่แค่จากหน้าท้องที่เรากำลังเกร็งอยู่ ดังนั้นการเลิกเชื่อเรื่องนี้ให้ได้ คือด่านแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ ทีนี้เพื่อที่เราจะลดไขมันให้ได้ผลจริงๆเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้เจ้าไขมันที่เรากำลังจะจัดการเนี่ย มันมีกี่ประเภทกันแน่ แล้วร่างกายมองมันยังไง มาดูกันครับว่าไขมันตรงหน้าท้องของเราจริง ๆ แล้ว มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
สไลด์นี้สำคัญมากเลยนะครับ ไขมันที่พุงของเรามีอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือไขมันใต้ผิวหนังที่เราหยิบเป็นชั้นๆ ขึ้นมาได้ อันนี้อันตรายน้อยกว่าแบบที่ 2 ครับ คือไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat ไอตัวนี้แหละครับ คือตัวร้ายตัวจริงเลย มันจะไปเกาะอยู่รอบๆอวัยวะภายในของเรา แล้วก็สร้างสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ ซึ่งเป็นต้นตอของโรคร้ายแรงมากมายเลย ดังนั้นการลดพุงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามแล้วนะครับ แต่มันคือเรื่องสุขภาพของเราโดยตรงเลย
คำถามนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ การที่เราจะเอาไขมันสะสมออกมาใช้ได้เนี่ย ร่างกายมันมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดของมันอยู่ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ากฎที่ว่านั้นมันคืออะไร และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยครับ ลองดูภาพนี้นะครับ มันจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า ร่างกายเรามีลำดับการใช้พลังงานที่ตายตัวมากๆ อย่างแรกเลยนะ ร่างกายจะใช้คาร์โบไฮเดรตที่เราเพิ่งกินเข้าไปก่อนเสมอ ถ้าหมดก็จะหันไปใช้ไขมันจากอาหารมื้อนั้นๆ และต่อเมื่อพลังงาน 2 อย่างแรกมันหมดเกลี้ยงจริง ๆ ร่างกายถึงจะยอมสลายไขมันเก่าที่สะสมไว้ออกมาใช้ เห็นภาพหรือยังครับ ว่าตราบใดที่ยังเติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเรื่อยๆ ร่างกายก็ไม่มีวันไปแตะต้องไขมันสะสมของเราเลย
แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะไม่ใช่แค่ลำดับการใช้พลังงานนะครับ มันยังมีฮอร์โมนบางตัว ที่คอยทำหน้าที่เป็นเหมือนกับยามเฝ้าคลังไขมันของเรา ไม่ให้ถูกเอาไปใช้อีกด้วย ตัวแรกเลยคืออินซูลินครับ หรือถ้าจะให้ตั้งฉายาให้มันก็คือฮอร์โมนจอมเก็บ ทุกครั้งที่เรากินแป้งหรือน้ำตาลเข้าไป อินซูลินจะถูกปล่อยออกมาเพื่อจัดการกับน้ำตาล แต่หน้าที่สำคัญอีกอย่างของมันก็คือ การสั่งให้ร่างกายหยุดเผาไขมัน แล้วหันมาเก็บไขมันแทน ถ้าเรากระตุ้นอินซูลินบ่อยๆ ทั้งวัน ร่างกายก็จะอยู่ในโหมดเก็บไขมันแทบจะตลอดเวลาเลย มาถึงตัวที่ 2 ครับ คอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียด เวลาที่เราเครียดเนี่ยร่างกายจะหลั่งคอร์ติซอลออกมา ซึ่งมันจะไปเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดโดยอัตโนมัติเลย แล้วผลก็คืออินซูลินก็จะหลั่งตามออกมาด้วย กลายเป็นวงจรที่ทำให้เราอยากของหวาน แล้วก็เก็บไขมันเก่งขึ้นไปอีกโดยไม่รู้ตัว เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจปัญหาและกลไกของร่างกายกันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือแผนการแก้ไขครับ เราจะใช้ความรู้นี้แหละ มาวางกลยุทธ์เพื่อปลดล็อกไขมันสะสมของเรากัน
จากหลักการทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ นี่คือแผนปฏิบัติการ 6 ขั้นตอนที่จะปลดล็อกไขมันหน้าท้องของเรา แต่ละข้อเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับปัญหาที่เราเพิ่งเรียนรู้ไปโดยตรงเลย เรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลยดีกว่าครับ
ขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการตัดน้ำตาลครับ เพราะน้ำตาลคือตัวกระตุ้นอินซูลินที่รุนแรงสุดๆ การตัดน้ำตาลจะช่วยควบคุมฮอร์โมนสะสมไขมันได้ทันทีทำให้ความอยากอาหารลดลง แล้วก็ยังช่วยให้ตับทำงานได้ดีขึ้นด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นจริงๆ ครับ ไม่ใช่การซิทอัพ ต่อมาคือการลดคาร์โบไฮเดรตหรือพวกแป้งต่างๆ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ตราบใดที่ยังมีคาร์โบไฮเดรตเป็นเชื้อเพลิงหลักอยู่ ร่างกายก็ไม่มีวันยอมไปใช้ไขมันหรอกครับ ดังนั้นการลดปริมาณคาร์บลงเนี่ย มันคือการบังคับให้ร่างกายต้องหันมาใช้พลังงานสำรองที่เก็บสะสมไว้ แล้วต้องลดแค่ไหนล่ะ ตัวเลขที่เป็นเป้าหมายเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญไขมันอย่างจริงจังเลยก็คือต่ำกว่า 30 กรัมต่อวันครับ ตัวเลขนี้อาจจะปรับเปลี่ยนได้ในแต่ละคนนะ แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆในการส่งสัญญาณให้ร่างกายเริ่มหันมาใช้ไขมันเป็นเชื้อเพลิงหลัก การออกกำลังกายก็ยังสำคัญครับ แต่ต้องทำให้ถูกวิธี แทนที่จะเป็นซิทอัพจนปวดหลังเนี่ย ให้เน้นไปที่การออกกำลังกายแบบแอโรบิกเบาๆ อย่างการเดินเร็วเพื่อเผาผลาญไขมัน โดยไม่สร้างความเครียดให้ร่างกายจนเกินไป แล้วก็ผสมผสานกับการเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อเปรียบเสมือนเป็นโรงงานเผาผลาญน้ำตาลชั้นดีของเราเลย เมื่อเราลดแป้งกับน้ำตาลลงแล้วก็ต้องกินโปรตีนและไขมันดีให้เพียงพอด้วยครับ โปรตีนคุณภาพจะช่วยให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้น ไม่หิวบ่อยๆ ส่วนไขมันดีก็จะช่วยให้ร่างกายเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้าสู่ภาวะที่ใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักได้อย่างราบรื่นขึ้นครับ และขั้นตอนสุดท้ายที่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ก็คือ intermittent fasting หรือ IF ครับ การเว้นช่วงการกินอาหารให้นานพอ อย่างเช่น 16 ชั่วโมง และกินในช่วง 8 ชั่วโมง มันคือการบังคับให้ร่างกายมีเวลาเผาผลาญน้ำตาลที่สะสมไว้จนหมดเกลี้ยง และเมื่อมันหมดแล้ว ทางเลือกเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ ไขมันสะสมที่พุงของเรานั่นเอง ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่การอดอาหาร หรือการหักโหมออกกำลังกายเลยนะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจ แล้วก็ทำงานร่วมกับระบบชีววิทยาของร่างกายเราเอง เรามาสรุปเครื่องมือทั้งหมดนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อเราเอาเครื่องมือทั้งหมดมาประกอบกัน จะเห็นภาพที่ชัดเจนเลยครับว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด เราหยุดน้ำตาลเพื่อคุมอินซูลิน ลดคาร์บเพื่อเปิดทางให้ไขมันถูกเอามาใช้ ออกกำลังกายเพื่อเร่งการใช้พลังงาน กินโปรตีนกับไขมันดีเพื่อให้อิ่มและปรับตัวได้ และสุดท้ายใช้ IF เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทั้งหมดนี้เลย สุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ กุญแจสำคัญในการลดพุงที่ได้ผลจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่การออกกำลังกายให้หนักขึ้นครับ แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมอง มาทำความเข้าใจระบบของร่างกาย และปรับพฤติกรรมให้สอดคล้องกับมันคำถามสำคัญก็คือ ตอนนี้เราพร้อมที่จะเริ่มทำงานร่วมกับร่างกาย แทนที่จะต่อสู้กับมันแล้วหรือยังครับ